สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็มี รูปหล่อโบราณนะครับของ หลวงพ่อเขียนนะครับ นี่นะครับเป็นเอ่อ เป็นหลวงพ่อเขียนนะครับ วัดสำนัก ขุนเณรนะครับ พิมพ์นี้ก็เรียกว่าพิมพ์ฐานลูกเต๋านะครับ นะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ <coughs> ก็สร้างนะครับสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะครับ สำหรับหลวงพ่อเขียนนะครับก็ นามเดิมของท่านก็ มีชื่อว่า เสถียรจันแสงนะครับ หลวง พ่อเขียนนะครับ ก็เกิดปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หลวงพ่อเขียนเป็นพระ อริยสงฆ์ ที่ นะครับผู้คนทั้งหลาย ให้ความเคารพนับถือ เนื่องจากว่าท่านเป็นผู้ที่ ทรงความศักดิ์สิทธิ์ เป็นอย่างยิ่ง นะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องของอาวาจาสิทธิ์นะครับ หลวงพ่อเขียนเป็นพระที่ มีวาจาศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ โดยมี ผู้ที่ ประสบกับตัวเอง แล้วก็เรื่องที่ เล่ากล่าวขานกันถึง ความมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนั้น มีอยู่นะครับเป็นประจำแล้วก็ มีหลายต่อหลายเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อเขียนนะครับ จึงเป็นพระที่ ทรง ความ ศักดิ์สิทธิ์ นะครับเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า ไม่ว่าท่านจะพูดสิ่งใด นะครับก็จะเป็นไปตามที่ท่านพูดตลอด ซึ่งเป็นที่เลื่องลือเล่าขานแล้วก็เป็นที่ประจักษ์กันนะครับ ใน เอ่อ ใน ผู้คน โดยทั่วไปนะครับที่ได้แวะเวียนมาสักการะบูชาท่าน ก็จะทราบดีในเรื่องนี้นะครับ หลวงพ่อเขียนธรรมลักขิโต ก็ ทีเริ่มแรกของการเข้าสู่ บรรพชานะครับ ก็คือเมื่ออายุได้สิบสองปี ในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดก็ได้บวชเณรก่อน นะบรรพชา เมื่ออายุได้สิบสองปีที่วัดทุ่งเรไร ก็เนื่องจากมีความขยันใน การเขียนการอ่าน การเล่าเรียนเขียนอ่านนะครับ ท่านสมภารนะครับ ก็เลยออกปากชมแล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่ นะครับหลวงพ่อ เอ่อได้เห็นถึงความขยันหมั่นเพียร เป็น หลวงพ่อเขียนนี่ชอบในเรื่องของการเขียนการอ่านเป็นอย่างยิ่ง ท่านสมภารก็เลยบอกว่าเออ ถ้างั้นเปลี่ยนชื่อจากเสถียร เป็นเขียนก็แล้วกัน นะครับ นะก็ ก็เลยเป็นเออก็เลยมีชื่อเป็นเขียนตั้งแต่บัดนั้นมานะครับ เอ่อหลวงพ่อเขียนก็ได้มาบวชนะครับ เมื่อพออายุครบบวช คือพอมีอายุได้ยี่สิบปีในพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบ หลวงพ่อเขียนก็บวชนะครับบวชที่ วัดภูเขาดิน หรือวัดภูกระดึงก็ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละครับ บวชแล้วก็มาอยู่ที่วังตะกรูนะครับมาอยู่ที่วัดวัง ตะกูและ ได้เข้ามาเรียนนะครับที่วัดเสาธงทอง จังหวัดลพบุรีนะครับ หลวงพ่อเขียนนี่เป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน นะครับจากนั้นท่านก็ มาเรียนต่อที่วัดรังสี ที่กรุงเทพนะครับพอจบเรียนจบ นะครับ ก็เอ่อก็กลับมาอยู่ที่วัด เสาธงทองนะครับ นะครับวัดเดิมนะครับก็ มาอยู่ที่ เอ่อ ก็มาอยู่ที่วัดเสาธงทองนี่ได้เก้าพรรษานะครับ ต่อจากนั้นก็ กำนัน ตำบลวังตะกูและชาวบ้านนะครับ ก็เอ่อได้นิมนต์หลวงพ่อเขียน ให้มาจำพรรษานะครับที่วัดวังตะกูนะครับ ซึ่งต่อมานะครับ ก็มีกำนันเถาทิพย์ประเสริฐนะครับ อ่า ก็ กำนันเถา ทิพย์ประเสริฐนี่ก็ ซึ่งเป็นกำนันอยู่ที่บ้านสำนักขุนเณร นะครับก็มานิมนต์ให้ท่านเนี่ย ได้ช่วยมาจำพรรษาที่วัด สำนักขุนเณร ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ก็หลวงพ่อก็มีสิริอายุได้หนึ่งร้อยสิบ นะครับหลวงพ่อก็มีสิริอายุได้ หนึ่งร้อยกับสี่ปีนะครับ แล้วก็หลวงพ่อก็ได้มรณภาพเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ ก็เรื่องราวของหลวงพ่อเขียนก็ มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับบ๊ายบาย สวัสดี